มีหลายคนนะคะเขาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดมา แล้วเขาก็ลองมาทำแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ตามที่เขาต้องการ และในที่สุดเนี่ยเขาก็ล้มเลิกไป แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องมโนที่คนส่วนใหญ่คิดกันก็ได้นะคะ ในขณะที่คุณกำลังส่งคลื่นของความต้องการออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความมั่นคงในชีวิตอะไรก็ตามที่คุณต้องการออกไปนะ แสดงว่าคุณยังไม่มีสิ่งนั้นจริงไหมคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณส่งคลื่นในความต้องการตรงนี้ออกไปให้จักรวาลได้รับทราบเนี่ยลึกๆแล้วจิตใจของคุณนะหรือจิตใต้สำนึกของคุณนะมันมีความอยากอยู่ใช่ไหม มีความอยากคือว่าเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะได้ตามที่ต้องการสักที มีความอยากอยู่ในส่วนของจิตใต้สำนึกอะภาษาของจักรวาลความอยากคือความขาดแคลน เพราะฉะนั้นจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งคลื่นหาคุณหาเรา หรือเราส่งคลื่นไปให้จักรวาลเนี่ยเขาส่งผ่านความรู้สึก เขาไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรหรือคุณพูดอะไร แต่เขาส่งสื่อสารกับคุณด้วยความรู้สึก ถ้าคุณส่งหรือสื่อสารความรู้สึกแบบไหนออกไป คุณก็จะได้รับแบบนั้น ถ้าคุณมีความอยาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในการทำเรื่องของกฎแรงดึงดูดส่งคลื่นให้ตรงกับจักรวาลนะคะ